สวัสดีครับ มาพบกับต้าใน Ragnarok X Next Generation อีกครั้งนะครับผม ส่วนวันนี้นะครับเราจะมาทำนะครับ quest COC แล้วก็ quest ส่งของของริมูรุนะครับผม ก็ริมูรุบอร์ดเนี่ยมันมี quest ส่งของที่ค่อนข้างจุกจิกเนาะคล้ายๆกับ COC อีกนะฮะ ก็วันหนึ่งก็จะอยู่ตรงราวๆประมาณ หกถึงแปด เจ็ด quest แปด quest ก็แล้วแต่คนอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้นะครับผมวิธีการที่จะทำให้เร็วนะครับ อุปกรณ์สำคัญของเราคือเรดาร์หาแผงครับ คราวนี้ต้องดูเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่ามีพ่อค้ารับซื้อของถูกแล้วมาขายแพงหรือเปล่านะ ก็เราก็รับ quest นะครับมาทั้งหมดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจาก quest ของ COC ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะทำวิธีนี้เกือบทุกวันนะฮะเพื่อลดระยะเวลาในการทำ quest ครับ โอเค อันดับแรกนะครับ เราไปดูก่อนว่าเหรียญเนี่ย เหรียญตอนนี้เหรียญอะไรขายได้แพงนะครับ ซึ่งตั้งแต่ริมูรุบอร์ดมาเนี่ย คือบอกได้เลยว่ามันขายไม่ค่อยได้ เพราะคนเอาเพชรปีกเนี่ยไปแลกริมูรุหมุนกระดานกันใหญ่เลยนะฮะ ถ้าสังเกตว่าช่วงนี้ขายของไม่ออกไม่ต้องตกใจนะครับ ผมก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันครับผม ตอนนี้นะครับที่ขายดีก็จะเป็นเหรียญในส่วนของเหรียญ headgear นะครับ ทางนั้นเดี๋ยวเรารับ quest เหรียญ headgear เลยครับ โอเค พอเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เราก็กดส่งก่อนครับผม อ่าตอนนี้เรารับ quest มาแล้วนะครับผม เรามาดูนะฮะ มี quest ส่งของค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เรามากดไปที่ quest COC ซึ่งอยู่ล่างสุดก่อนเลยนะ โอเค มอบฟิชชูดนะครับ ไปกดที่ดูที่มานะครับ แล้วไปกดที่ตั้งแผงครับ จากนั้นค้นหาการขายครับ เราก็จะเห็นเลยว่าที่พอนเทล่าเนี่ยมีพ่อค้านำฟิชชูดนะครับผมมาขายเยอะแยะไปหมดเลย ถึงแม้ว่าจะขายแพงแต่ยังไงก็ไม่แพงกว่า เอ็น พี ซี ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปอันที่ถูกที่สุดครับ อันที่ถูกที่สุดบางทีอันอาจจะไกลเกินไปนะครับ บางครั้งเราจำชื่อร้านเอาก็จะง่ายขึ้นครับ โอเค อ่ะ คราวนี้นะครับ ความยากก็คือมันจะไม่เด้งขึ้นมาอัตโนมัติให้เนาะว่าฟิตทูตตรงไหนเราต้องเลื่อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ที่อาจจะผิดพลาดง่ายๆ คือ ลืมกดตัวเลขนะครับ กลายเป็นซื้อเหมาร้าน อันนี้ก็ระวังนิดนึงครับ อ่ะ พอส่งมอบเสร็จปุ๊บ เราก็รับอันใหม่ครับผม นะฮะ เนี่ยครับ เขารับมา สี่ร้อย แล้วเขามาขายพันหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่มีพ่อค้าแล้วอยากจะปั๊มเงินนะฮะ วิธีนี้ก็สามารถที่จะปั๊มเซนนีได้ครับผม ก็ขึ้นอยู่ว่าจำนวนพ่อค้าในเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อนๆเนี่ยมีเยอะไหม ทำวิธีนี้เยอะกันหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นวิธีการปั๊มเซนนีนะ โดยตัวรองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าผมพูดไปนี่จะโดนพ่อค้าคนอื่นว่าไหมเนี่ย เอาความลับนี้มาเปิดเผย เพราะยังไม่เห็นมีใครเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยเลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็ทำเรื่อยๆครับผม มัน มันวุ่นวายตรงต้องจำชื่อ แล้วก็จำรูปร่างให้ได้ แล้วก็ต้องมีสติครับ อย่าไปเหมาร้านเขานะ ถามว่าเหมามาทำไงต่อครับ ขายคืนได้ครับ ขายคืนได้ในราคารับซื้อครับ เพราะมันจะไม่ติดล็อกนะครับ เรามาดูกันว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่เนาะ อ่าผมเริ่ม quest ตอนประมาณหกโมงสามสิบสองเนาะเอ้ยหกโมงครึ่งประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมรีบย้อนไปดูอีกทีนึงโอเค เดี๋ยวพอผมขอเร่งไปเร็วๆนะครับ บางอันเนี่ยมันไม่มีขายเราก็จำเป็นต้องซื้อนะครับ อย่างกริลอย่างเงี้ยมันต้องซื้อจาก COC ใช่ไหมเออ ก็ต้องมากดซื้อเอาเองนะครับ ก็เหมือน quest ปกติไม่มีอะไรครับนะครับ ถ้าสังเกตก็คือแทบจะทุกชิ้นเลยครับผมมีหมดเลยฮะอันนี้นะครับก็คือเรากดเลือกไปร้านที่ค่อนข้างไกลมากครับเนี่ยการจำชื่อร้านได้ก็เป็นเทคนิคที่ดีนะครับทำให้เราแบบไม่ต้องไม่ต้องไปเดินไกลมากเกินไปครับผมถึงแม้ว่าจะแพงขึ้นมาหน่อยสัก ยี่สิบสามสิบ เซนก็โอเคนะ
The Chamber of Commerce is at your service. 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 The Chamber of Commerce is at your service.
คราวนี้นะครับมันก็มีเหมือนกันไอเทมที่แบบว่าไม่มีใครรับมาขายเลยอะครับ อันนี้เราก็ใช้วิธีการตามปกติครับผม ก็เดินไปซื้อกับ เอ็น พี ซี ที่ทำการขายเหมือนปกติเลยครับข้อดีนะครับของวิธีการนี้ก็คือเราจะประหยัดเวลาค่อนข้างเยอะปกติผมจะทำ COC เนี่ยอยู่ที่ราวๆประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ นาที ถ้าหากว่าเป็นวิ่งวิ่งส่ง quest นะครับ เพราะบาง quest เนี่ยบางตัว เอ็น พี ซี มันอยู่ห่างกันมากเลยอย่างเงี้ยแบบเดินแบบห่างกันมากๆเลยนะครับ และเสร็จแล้วนะครับอีกอันหนึงก็คือการยืนเมืองคอนเทล่าครับผมเรื่องของเอ่อค่าโอดินเนาะเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะต้องหาเวลามาเพิ่มเติมในการนั่งรอโอดินขึ้นนะครับ การที่เราอยู่พอนเทล่าแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาส่งของเนี่ย มันจะทำให้เราประหยัดเวลาในส่วนนี้ไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สามสิบ วิได้สิบนะครับผม ถ้าหากเรายืนอยู่ราวๆประมาณ เอ่อ สิบ นาทีนะครับผม เราก็ได้มาเกือบ สองร้อย แล้วก็ขาดอีก สี่ร้อย ครับ ถือว่าเร็วมากนะ แต่จริงๆวิ่งไปวิ่งมามันใช้เวลานานกว่านั้นครับ เออ อันนี้ก็ เราจะมาที่ quest ของ อ่า ริมูรุและ quest ของริมูรุอ่ะมันเป็น item ที่ค่อนข้างหายาก นะครับผม หรือว่า หรือว่ามันเป็น item ที่แบบเกินอยู่ในช่วงที่มันไม่ได้อยู่ในเลเวลโลกอะครับ COC เนี่ยมันอยู่ในช่วงของเลเวลของเราและเลเวลโลกอยู่ มันจะแบบว่า หาซื้อได้ค่อนข้างง่าย เพราะว่าคน คนขาย คนรับซื้อเยอะ คนขายเยอะนะครับผม แต่พอเป็นริมูรุเนี่ย บางทีมันไปที่แบบพอนเทล่าบ้าง อิสลูดบ้างเงี้ย ซึ่งมันเป็นมอนเลเวลค่อนข้างต่ำนะครับ จะไม่ค่อยมีพ่อค้าขายอยู่ที่พอนเทล่านะ วิธีการ ลัดที่สุดก็คือต้องพยายามจำให้ได้ว่าของอันนี้มันอยู่เมืองไหน แล้วเราไปให้ ไปให้ไปเมืองนั้นรอบเดียวแล้วซื้อให้หมดครับผม เพราะแตกต่างจาก COC ตรงที่ว่าริมูรุเนี่ยมันสามารถรับทั้งหมด มาได้หมดเลย นะครับผม ไม่จำเป็นที่ต้องค่อยๆทำทีละ quest แล้วค่อยๆส่งทีละ quest เนี่ยฮะ แต่หลายๆอย่างมันก็ยังซื้อได้ครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณ สี่ สามถึงสี่ quest ที่มันจะไปอยู่ที่พอนเทล่ากับอิสลูด แต่ถ้าอยู่ที่พอนเทล่ามันก็ใกล้ๆใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าอิสลูดมันก็ไกลขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับผม
Building an excellent guild is impossible without materials from
เรามาดูว่ายังไงต่อนะ เราใช้เวลาทำ COC ไปแล้ว ห้า นาทีนะครับผม แล้วนี้จะเป็นทำของริมูรุทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยฮานาเลียเนี่ย ดอกฮานาเลียมันอยู่ที่ อิสลูดเนาะ เออ แต่เนี้ยผมจำได้ว่า Potion แกนอ่ะ มันอยู่ที่พอนเทล่าอย่างเงี้ยครับ เราก็เดินมาซื้อเลยครับผม ใกล้ๆนิดเดียว อ่า ผมลืมบอกข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะซื้อได้ถูกกว่าซื้อที่ร้านค้าโดยตรงนะครับ โดยส่วนใหญ่นะ โอกาสที่จะแพงกว่ามันค่อนข้างน้อยมาก เพราะผมจำได้ว่าอุปกรณ์ของพวกนี้ เอ่อ พ่อค้าไม่สามารถตั้งเกินราคา เอ็น พี ซี ได้นะครับ แต่ถ้าตั้งเกินกว่านิดหน่อยมันก็โอเค ถือว่าซื้อเวลาเนาะ โอเค เสร็จครับผม ก็รวมๆแล้วเราใช้ quest ใช้เวลาทำ quest นะครับ COC กับ quest ส่งของริมูรุเนี่ย รวมๆกันแล้วจะไม่เกิน สิบ นาทีนะ จากเดิมที่แบบว่าถ้าเราค่อยๆรับทีละ quest แล้วส่งทีละ quest ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเลยนะ บางทีมันเสียเวลาไปเยอะมากเลยครับ อันนี้ผมก็เอา trick ดีๆนะครับผมมาแบ่งปันให้ทุกๆคนนะครับผม ถ้าหากชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะผลิตคอนเทนต์ดีๆนะฮะมาช่วยทำให้เพื่อนเล่น Ragnarok X Next Generation ได้ง่ายขึ้นครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ